สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการหมอความมหาชนที่พึ่งสุดท้ายของมหาชนนะคะเราพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์ สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีค่ะอยู่กับดิฉันแอลสรารัตน์รัตนสุวรรณเช่นเคยนะคะและวันนี้ค่ะขอต้อนรับพี่หนุ่ยด้วยนะคะท่านโกศลวัฒน์อินทุจันยงค่ะอธิบดีอัยการสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิสวัสดีพี่หนุ่ยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้คุณผู้ชมคะอยากจะให้ติดตามรายการของเราตลอดจนจบเลยนะคะเพราะมีหลายเคสที่น่าสนใจมีปัญหาเรื่องของข้อกฎหมายไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยนะคะอยากจะให้ติดตามรายการของเราค่ะเพราะเราเป็นกระบอกเสียงจริงๆแล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือ
ครับ ใช่ครับ
คุณผู้ชมทางบ้านได้โอ้โหหลายเคสมากๆ
เราจะบอกวิธีการช่วยเหลือวิธีแก้ปัญหานะครับ ต้องทำอย่างไร แล้วเราจะเป็นพี่เลี้ยงให้ประชาชนที่มีปัญหาชีวิตที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายได้อย่างไร และสุดท้ายจะจบลงได้ด้วยดีอย่างไร เราจะบอกให้ครบถ้วนครับ
ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้คุณผู้ชมคะเคสแรกอยากจะให้ไปติดตามสถานการณ์ที่นราธิวาสกันหน่อยเลยนะคะ
ครับ
ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมามันมีเหตุการณ์อุกอาจอย่างมากคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่โจรนะคะคือขี่รถจักรยานยนต์ไปบุกปล้นร้านขายของชำแล้วชิงเงินไปสองร้อยบาท
ครับ
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาคือเขาใช้อาวุธปืนไปยิงเจ้าของร้านนะคะจนได้รับบาดเจ็บ เจ้าของร้านเนี่ยเป็นพี่น้องกันสองคน
ครับ
ยิงบาดเจ็บคนที่เป็นคนน้องในที่สุดเสียชีวิต
ครับ
แล้วทางครอบครัวเขาต้องจ่ายเงินค่าทำศพเอง
ครับ
ล่าสุดอัยการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือนะคุณผู้ชมเนี่ยอันนี้เป็นภาพกล้องวงจรปิดที่เกิดขึ้นนะคะชายคนนี้คือสวมชุดแบบปิดบังอำพรางแต่ดูจากลักษณะแล้วเนี่ยท่าทางคือเหมือนกับเป็นคนที่ฝึกการใช้อาวุธมาเป็นอย่างดี
ครับ ครับ
ตอนเดินเข้ามาก็ทำทีมาดูเหมือนกับลูกค้าปกติเลือกซื้อของ หลังจากนั้นหยิบอาวุธปืนออกมาแล้วก็ชักปืนยิงใส่ไปที่เจ้าของร้าน นะ เนี่ยค่ะยิงไปสองนัดคุณผู้ชมคะแล้วก็พอได้เงินไปแค่สองร้อยเสร็จหลบหนีไปเลย ล่าสุดคุณผู้ชมหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะอัยการก็ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือ
ครับ
แล้วก็ไปดูเรื่องของเงินเยียวยาให้ด้วย
ครับ
เห็นว่ามอบเงินเยียวยาให้กับครอบครัว สองหมื่น บาทนะคะ
ครับ
เดี๋ยวไปติดตามความคืบหน้าเรื่องของการช่วยเหลือกันหน่อยคุณผู้ชมอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะพูดคุยกับท่านรองอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์จังหวัดนราธิวาสค่ะคุณเกียรติยศศักดิ์แสงค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะท่านรองอัยการคะหลังจากที่ได้รับการประสานเรื่องนี้มาทางอัยการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือยังไงบ้างคะโดยเฉพาะเรื่องของเอ่อการไปมอบเงินเยียวยาให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตอะค่ะ
อ่าครับครับตอนตอนนี้เนี่ยในส่วนเอ่อผมตอนแรกเนี่ยได้รับประสานงานมาจาก เอ่อศูนย์อัยการคุ้มครองสิทธิ์เอ่อ จังประจำท้องถิ่นนะครับของตากใบซึ่งเราได้อบรมของศูนย์อัยการคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยทั่วเกือบทั่วจังหวัดนราธิวาสและก็ทั้งหมดเนี่ยเก้าศูนย์ก็อาจจะครอบคลุมทีนี้ไปที่น้องประชาชนเนี่ยเขาก็เข้าไปช่วยเหลือเอ่อเข้าไปขอความช่วยเหลือจากที่ศูนย์เนี่ยแหละแล้วเขาก็แนะนำให้มาหาผมนะครับ
ค่ะ
นี้ในวันเนี่ยตั้ง เราก็ได้ลงไปพื้นที่ทันทีเมื่อทราบข่าวครับก็ลงไปวันนั้นก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายของวันที่ฌาปนกิจศพนะครับ แล้วก็ก็เข้าไปแจ้งสิทธิ์ให้กับผู้เสียหายได้ทราบนะครับว่าเขามีสิทธิ์อะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของ ในกรณีที่ น่าเชื่อว่ามีความผิดฐานฆ่าผู้อื่นหรือว่าชิงทรัพย์เนี่ยนะครับทางอัยการก็ได้พิจารณาดูแล้วว่าน่าจะเข้าข่ายในลักษณะสิบนะครับของความผิดต่อชีวิตร่างกายและลักษณะสิบสองเกี่ยวกับทรัพย์นะครับกรณีนี้เนี่ยผู้เสียหายเขาก็จะมีสิทธิ์ได้ค่าเสียหายและค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายในคดีอาญาพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ สี่สิบสี่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้ในส่วนของค่าเสียหายในมูลละเมิดเนี่ย ในกรณีที่ถึงแก่ความตายแล้วก็จะแจ้งไว้ว่า ท่านเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้ค่าปลงศพค่าใช้จ่ายแล้วค่าขาดไร้อุปการะค่าขาดแรงงานทำนองนี้ครับแล้วก็กรณีไม่ถึงแก่ความตายเนี่ยเราก็ได้บอกว่า
อืม
น่าจะเรียกร้องค่ารักษาพยาบาลค่าใช้จ่ายและค่าความสามารถในการทำงานในอนาคตหรือว่าค่าเสียหายอันอย่างอื่นอันไม่ใช่ตัวเงินอย่างเช่นค่าทนทุกข์ทรมานค่าเสื่อมสุขภาพบุคลิกต่างๆเหล่านี้เนี่ยให้ตัวผู้เสียหายเนี่ยได้เตรียมเอกสารทั้งหมดแล้วก็ วางรูปคดีไว้ให้ว่าควรที่จะใช้เอกสารอะไรบ้างควรที่จะเรียกร้องอะไรบ้างประมาณนี้ครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่ออัยการจังหวัดนราธิวาสเขามีคำสั่งฟ้องและยื่นฟ้องต่อศาลแล้วเนี่ยทางอัยการสกชก็จะ จัดหาทนายความนะครับ ให้ช่วยเหลือในทางคดีโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรใดทั้งสิ้นนะครับเขาเรียกว่าร้องเข้าไปใน มาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่งแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนส่วนส่วนเกี่ยวกับการจัดทรัพย์ทรัพย์สินของผู้ตายเนี่ยนะครับทางอัยการสกชเนี่ยก็ให้ทางผู้เสียหายเนี่ยเขาเตรียมเตรียมเอกสารต่างๆเพื่อยื่นจัดการร้องขอร้องขอให้ศาลสั่ง
อืม
ตั้งผู้จัดการมรดกให้กับทายาทก็ตอนนี้ก็รอเอกสารอีกสองฉบับก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยก็น่าจะอาจจะยื่นได้ภายในภายในเร็วๆนี้ครับครับผม
ค่ะ ดูจากพฤติการของคนร้ายนะคะ ท่านรองอัยการคะ คือการก่อเหตุมันค่อนข้างอุกอาจมาก
ครับ
ครับ
บุกไปที่ร้านขายของชำร้านแรก ยิงสองพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว คนหนึ่งบาดเจ็บ คนหนึ่งเสียชีวิต หลังจากนั้นไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ ไปที่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ไปก่อเหตุลักษณะเดียวกัน ก็คือจะไปชิงทรัพย์ที่ร้านขายของชำ แต่ที่ร้านที่สองเนี่ยคือไม่มีคนได้รับบาดเจ็บ
ครับ
แต่ทรัพย์สินเขาก็เสียหาย
ครับ
แบบนี้เนี่ยลักษณะของโทษที่จะได้รับมันจะต้องแบบหนักกว่าปกติไหมคะ เพราะเป็นการก่อเหตุแบบโอ้โหต่อเนื่องกันเลยอะค่ะ
ครับ ในกรณีนี้เนี่ยในกรณีฆ่าผู้อื่นแล้วก็หรือว่าชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสามเก้าเนี่ยก็โทษสูงสุดนี้น่าจะอยู่ที่ประหารครับสูงสุดแต่ว่าเราไม่ได้ไม่ได้พูดถึงขั้นต่ำก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาลอันนั้นคือขั้นสูงครับครับผม
โอ้ อืม
แล้วก็ไปก่อเหตุอีกร้านหนึ่งก็ถือว่าอีกการกระทำความผิดหนึ่งอีกกรรมหนึ่งต่างหากใช่ไหมครับจาก
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับก็เป็นถือว่าเป็นอีกกรรมนะครับ
ครับก็เหมือนกับว่า
ครับตอนนี้ผู้ต้องหาก็น่าครับ
ในข่าวที่เราเห็นเนี่ยสองล้านก็ได้ไปสองคดีเลยครับ
ค่ะอืม
ครับ
ใช่ครับ
ค่ะแบบนี้มันเป็นคดีลักษณะทางแพ่งเกี่ยวเนื่องกับอาญาด้วยไหมคะเพราะว่าอย่างทรัพย์สินในร้านเขาเสียหายไปด้วยค่ะ
ครับ
ใช่ครับคือต้องต้องเป็นเหตุทางแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาครับเพราะว่า กรณีที่หนึ่งเนี่ยกรณีที่ผู้เสียหายมีสิทธิเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนเนื่องจากการกระทำความผิดทางอาญาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องเข้ามาในคดีอาญา ตามมาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่งแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาอยู่แล้วไม่ว่าเป็นความเสียหายต่อชีวิตร่างกายทรัพย์สินสิทธิภาพอนามัยพวกนี้เรียกได้หมดครับ
ครับ
อืมค่ะค่ะเอ่อจากการที่ลงพื้นที่ไปนอกจากที่ไปงานศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะที่เป็นคนน้องแล้วเนี่ยตัวของพี่สาวเองก็ได้รับบาดเจ็บแล้วเห็นว่าเป็นอาจารย์สอนที่วิทยาลัยด้วย
ครับผม
ครับ
ค่ะเรื่องของการเยียวยาคนที่บาดเจ็บเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนตอนนี้ของคนบาดเจ็บเนี่ย ผมก็ได้ติดตามตลอดว่า สอบถามสารทุกข์สุขดิบตอนนี้ก็บาดแผลก็ยังยังไม่ได้ ยังรักษาตัวอยู่ก็ยังเคลื่อนไหวเคลื่อนตัวอะไรก็ได้ไม่เต็มที่แล้วก็ ก็ให้พยายามที่จะจัดเตรียมเอกสารแล้วเตรียมคดีให้คุณพ่อด้วยเพราะตอนนี้เขาอยู่กับคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นี่ก็เสียไปแล้วก็อยู่กันสองคนตอนนี้ครับก็ต้องต้องช่วยกันดูแลครับครับผม
ค่ะ อืมค่ะอัยการก็จะเป็นคนที่คอยประสานเรื่องของการเรียกร้องสิทธิการเยียวยาแล้วก็ช่วยเหลือข้อกฎหมายต่างๆด้วยใช่ไหมคะทางครอบครัวเขาอยากจะได้อะไรเพิ่มเติมไหมคะจากที่พูดคุยกันกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตอะค่ะ
ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ตอนตอนนี้ยังยังไม่ได้ ไม่คิดว่าจะได้อะไรเพิ่มเติมเพราะว่าในส่วนของผู้ต้องหาเนี่ยดูแล้วไม่รู้ว่าจะมีฐานะที่จะให้ ยึดทรัพย์สินหรือเปล่าแต่ที่หลังจากที่มีคำพิพากษาเพราะดูจากฐานะแล้วแต่ผมก็แนะนำไปว่าไม่เป็นไรก็คือว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าหากได้คำพิพากษามาเนี่ยสามารถที่จะบังคับคดีได้ภายในระยะเวลาสิบปี อาจจะมีทรัพย์สินในภายภาคหน้าหรือว่าตอนนี้ยังไม่ได้สืบทรัพย์เนี่ยอาจจะไปซุกทรัพย์สินอยู่ที่ไหนก็ก็แล้วแต่หลังจากมีคำพิพากษามาแล้วเนี่ยก็อาจจะ ให้ทนายเนี่ยช่วยสืบทรัพย์ให้แล้วก็บังคับคดีกันต่อไปครับครับผม
ค่ะค่ะเห็นว่าหลังจากที่เกิดเคสนี้ไปชาวบ้านในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยเขาหวาดผวากันเลยนะคะเพราะพฤติการของคนร้ายมันอุกอาจและก็โหดเหี้ยมจริงๆแบบนี้ทางครอบครัวเขากังวลเรื่องของการเอ่อที่จะถูกหวนกลับมาก่อเหตุอีกไหมคะแล้วเรียกร้องเรื่องของการคุ้มครองพยานไหมคะ
ครับ
ยังยังเลยครับช่วงของการคุ้มครองพยานยังไม่ได้เรียกร้องแต่ว่าโดยปกติโดยหลักแล้วเนี่ยในพื้นที่นี้มันก็เกิดเหตุขึ้นบ่อยผมก็พยายาม บอกบอกกับทางผู้เสียหายไม่ว่าเคสนี้หรือว่าเคสอื่นเนี่ยมันก็เคยเคยเกิดขึ้นมาแล้วแต่ว่า เคสนี้เนี่ยเขาขอเข้ามาช่วยเหลือแต่ส่วนเคสอื่นๆเนี่ยมันอยู่นอกพื้นที่ที่ว่าไกลมากผมก็บางทีก็ ไม่กล้าลงเหมือนกันครับ
อืม
แต่ว่าถ้าว่าส่วนใหญ่ในพื้นที่ก็จะให้ ไปติดต่อกับศูนย์อัยการคุ้มครองสิทธิ์อยู่ เกือบทั่วแล้วครับเกือบทั่วนราธิวาสแล้วก็ทางอัยการจังหวัดคุ้มครองคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยก็ได้ลงพื้นที่แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จัดอบรมศูนย์ทุกศูนย์พร้อมผมน่าเชื่อว่าน่าจะมีที่นี่ที่เดียวที่จัดอบรมศูนย์ทั่วทั่วนราธิวาสเพื่อให้ช่วยเหลือประชาชนครับครับผม
ค่ะค่ะ เอาเอาละค่ะขอบพระคุณนะคะท่านรองอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์จังหวัดนราธิวาสนะคะที่มาเข้าสายกับเราในวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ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 
ค่ะ
ฝากท่านอัยการเป็นพี่เลี้ยงให้ประชาชนด้วยนะครับ ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเป็นพี่เลี้ยงคอยให้คำแนะนำในทุกระยะนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ที่จะดำเนินการเพื่อจะเรียกร้องค่าเสียหายคืน
ได้เลยครับ
อืม
นะครับ ขอบคุณครับท่านครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะพี่หนุ่ยคะเคสนี้เนี่ยยังจับกุมตัวคนร้ายไม่ได้เลยอย่างที่บอกไปชาวบ้านในพื้นที่เองเขาก็ต่างหวาดผวาเพราะพฤติกรรมของคนร้ายมันค่อนข้างที่จะอุกอาจแบบนี้ถ้าเกิดว่าอัยการลงพื้นที่ไปช่วยทำคดีแบบนี้เราสามารถที่จะร้องขอให้พนักงานสอบสวนไปช่วยในการคุ้มกันพยานหรือว่าดูแลความปลอดภัยของชาวบ้านได้หรือเปล่าคะ
ครับ ครับ ทั้งหมดที่น้องแอลถามมานี่ทำได้ทั้งหมดเลยครับ ขอแต่เพียงว่าชาวบ้านติดต่อนะครับ
อืม
เข้าไปที่ท่านอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิที่นราธิวาสนะครับเขาจะช่วยดำเนินการให้อย่างเมื่อกี้เนี่ยครับที่บอกมาเนี่ยวันหนึ่งพอเกิดเหตุแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
ญาติพี่น้องเราถูกยิงบาดเจ็บ ญาติพี่น้องเราถูกยิงเสียชีวิตนะครับ ระหว่างงานโศกเศร้าเสียใจเราก็ต้องแสดงความเสียใจ
ค่ะ
งานศพก็ต้องทำ
อืม
จะทำไงต่อไปก็ทำไม่ถูกเห็นไหมครับอัยการก็ยื่นมือเข้าไปช่วยเลย
ค่ะ
อย่างน้อยเข้าไปในวันที่รู้สึกจะมีพิธีเผาศพกันเนี่ยนะครับวันสุดท้ายก็ดีครับ
วันสุดท้ายด้วยค่ะ
เพราะว่าในวันแรกเนี่ยเขายิ่งคิดแล้วไม่ถูก
ใช่ค่ะ
วันสุดท้ายก็น่าจะเริ่มตั้งหลักคิดแล้ว เราไปแนะนำแล้วครับว่า
อืม
ให้ดำเนินการเรียกร้องนะครับ ให้ดำเนินคดีอย่างไร แล้วก็คดีแพ่งเขาบอกว่าขอมาตราสี่สิบสี่ทับหนึ่งที่น้องแอลบอกว่าคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องคดียา
ค่ะ ค่ะ
เขาไม่ต้องไปจ้างทนายไปฟ้องนะครับแต่สามารถเรียกเข้าไปในคดีอาญา
ทนายความอ่า ค่ะ
เป็นค่าเสียหายในส่วนอาญา
อืม
ที่อัยการทำให้อยู่แล้ว ยื่นคำร้องเข้าไปแล้วจะได้ค่าเสียหายโดยที่ว่าไม่ต้องไปจ่ายค่าธรรมเนียมศาล
ค่ะ ค่ะ
มันก็เหมือนกันซ้ำเติมที่ว่า
ใช่ค่ะ
ต้องมาฟ้องจ่ายค่าธรรมเนียมอีกเหรอ
อ่า
แล้วต้องจ้างใครมาฟ้องอีกไหม
ค่ะ
อันนี้อัยการทำให้นะครับ
ค่ะ
หลังจากทำให้แล้วเมื่อสักครู่ก็บอกว่าจะถือเรื่องบังคับคดีตามทางในคดีแพ่งไปอีกสิบปีเห็นไหมครับ
ค่ะ
เพราะนั้นตรงนี้ครับอัยการจะคอยเป็นพี่เลี้ยงให้ในระยะสิบปีเลย มีทรัพย์ที่ไหนไปยึดครับ
อื
คนก่อเหตุต้องใช้หนี้นะด้วยอิสรภาพถูกขังถูกดำเนินคดีและ
ม ค่ะ อ่า
ทรัพย์สินอะไรต้องยึดมาใช้หนี้ให้ผู้เสียหายเขาด้วยครับ
ค่ะถ้าเกิดว่าตำรวจไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้อ่ะสามารถ
แต่รู้ว่าคนเป็นร้ายคนร้ายเป็นใครก็ดำเนินคดีไปครับ
ยึดทรัพย์ได้เหมือนกัน
ใช่ครับก็ดำเนินคดีไปครับแล้วก็
อืมค่ะ
และในขณะเดียวกันเมื่อสักครู่นี้มีประเด็นสำคัญนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ จะช่วยให้ มีการชดใช้เยียวยาในทางกฎหมาย
ค่ะ
มีกองทุนยุติธรรมนะครับ มีเหยื่อที่เกิดจากการกระทำความผิดทางอาชญากรรม มีอะไรชดใช้บ้าง อัยการจะช่วยท่านเข้าไปช่วยให้ท่านเรียกร้อง ใช้สิทธิ์เรียกร้องให้ความรู้และคอยเป็นพี่เลี้ยง ช่วยให้ชีวิตเราเดินต่อไปจนจบครับ
ค่ะเคสนี้เนี่ยขนาดอยู่ที่นราธิวาสนะคะ
ครับ
เอ่ออัยการลงไปช่วยถึงที่เลยแล้วอย่างที่บอกคุณผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องของข้อกฎหมายหรือว่าไม่มีทางออกเนี่ยนะคะแนะนำเลยค่ะไปได้ที่
ครับ
สำนักงานอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ใกล้บ้านของท่านนะเห็นว่ามีหนึ่งร้อยยี่สิบสองสาขาทั่วประเทศนะคะก็สามารถไปติดต่อได้ด้วยตัวเองนะะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้ามีอีกหนึ่งเคสที่น่าสนใจค่ะเราเพิ่งจะเล่าข่าวกันไปวันเสาร์ที่ผ่านมากรณีของแม่ค้าสาวคนหนึ่งกำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปขายของที่ตลาดปรากฏระหว่างทางมันมีสายเคเบิลร่วงลงมาฟาดเข้าที่ปากค่ะพี่หนุ่ย
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ฟันหักไปสี่ซี่
ฟันหักไปสี่ซี่เป็นฟันหน้าคุณผู้ชมคะแล้วที่น่าเจ็บใจกว่านั้นคือเจ้าหน้าที่อบตเขาบอกว่าเออเอาเงินไป หนึ่งพัน ไปทำฟันแค่ฟันหักเองที่สำคัญคือทีหลังขับรถเนี่ยให้หุบปากอย่าอ้าปากมันจะได้ไม่ลงมาโดนฟันมันน่าเจ็บใจตรงนี้คุณผู้ชมคะล่าสุดเนี่ยอัยการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือแล้วนะเดี๋ยวติดตามความคืบหน้าช่วงหน้าค่ะ
ครับ ครับ